หากคุณมีสัญชาติสวีเดน หรือมีแหล่งที่อยู่อาศัยถาวรที่ประเทศสวีเดน สามารถยื่นขออนุญาตให้บุตรของคุณเข้ามาพำนักถาวรกับคุณที่ประเทศสวีเดนได้ด้วยหรือไม่ แน่นอนว่าทำได้นะคะ แต่การดำเนินงานทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับผู้ปกครองที่มีอำนาจตามสิทธิตามกฎหมายเท่านั้นค่ะ เด็กต้องมีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและยังไม่ได้สมรส คุณต้องมีความสามารถในการเลี้ยงดูตัวคุณได้ และเลี้ยงดูตัวบุตรได้ มีบ้านและที่อยู่อาศัยที่มีขนาดพอเพียงในการเข้าอยู่อาศัย ก่อนที่คุณจะสมัคร คุณต้องจัดเตรียมเอกสารของคุณและบุตรของคุณให้พร้อม และทำการแปลโดยนักแปลที่ได้รับการอนุญาต เลือกสถานทูตที่จะยื่นสมัครในประเทศของบุตรของคุณ เอกสารที่สำคัญที่จำเป็นต้องใช้ก็คือหนังสือเดินทาง ใบสูติบัตรเด็ก และหนังสือการปกครองเด็กแต่เพียงผู้เดียว หากไม่มีหนังสือการปกครองเด็กแต่เพียงผู้เดียว ต้องได้รับการเซ็นยินยอมให้ย้ายไปอยู่ประเทศสวีเดนกับผู้ปกครองอีกฝ่าย นี่เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนเท่านั้น หากคุณสนใจที่จะดำเนินการยื่นขอวีซ่าบุตรติดตามมารดา หรือบุตรติดตามผู้ปกครองไปยังประเทศสวีเดน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือศึกษาข้อมูลในเว็บไซต์สถานทูตสวีเดนค่ะ